สวัสดีครับมาพบกับผมเวลาทศรัสมิ์วันนี้ผมได้ไปตามแนวทางตัวเลขของปู่วัดป่าอุดรนะครับ หลังจากที่ปู่วัดป่าอุดรนั้น ฝันเห็นตัวเลขเพิ่มเติมนะครับ จะเป็นตัวเลขไหนกันเรามาติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ
กราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ
อืมอืมอืม
มาตามมาถามข่าวตัวเลขคือเก่าล่ะค่ะปู่มื้อนี้ จ่อมือเข้ามาแล้วเนาะปู่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
ค่ะ เพิ่มเติมตัวใดบ่ล่ะค่ะปู่
กะที่อัน นี่ดิผู้อ่อนมันสิโทรบอกตัวตัวเนาะ มันโทรมาหั่นไหม
ค่ะ
นี่ตัวอัน ปู่ย่าเพิ่นมาหานี่ไหม
อืมค่ะปู่
เป็นนิมิตเนี่ยว่าปู่ก็ยังว่าอยู่โอ้คือบ่เคยฝันเห็นจักเทื่อคือฝันดีแท้ท่านี้สิบ่
ค่ะ
เข้าสามตัวอยู่บ่งวดนี้
อืมค่ะปู่
อืม
แล้วเพิ่นได้มาปู่ย่าเพิ่นได้มาอีกบ่ค่ะปู่บัดนี้
ยัง
หลังหลังจากที่อันนี้บ่ทันมาบ่คะ
ยังเลยเออ
โอ้ทันได้มา
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะฮะ
มื้อนี้ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสองอ๋อใกล้แล้วเนาะ
ค่ะใกล้แล้วค่ะ
ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว
จ้ะ เอา
ใส่ไปได้มานำ
ใส่บ่ได้มานำอันนี้คือ อันนี้คือขีด
น้อยขาที่เดียวว่าเขียนเป็นตัวรอง เลยบ่ต้องเป็นตัวรองหรอกเพราะว่าตัวสงสัยนี่คือ
โอ้ค่ะ
อ่า ที่แรกปู่เพิ่นว่า
ค่ะ
หกสี่สองจังซี่นะ
จ้ะ
บัดนี้ย่าเลยว่าบัดที่ไปย่าเลยว่าเอาของย่านำบ่ว่าซั่น
ค่ะ
เอาเอาแล้วซั่นเนาะ เอาย่าก็มาติซั่นเนาะ
ค่ะ
ถามเพิ่นนะ
จ้ะปู่
เพิ่นบ่ได้คุยกับย่านะ
ค่ะ
ได้คุยแต่กับปู่ ย่าก็มาติซั่นเนาะ เอาของย่านำบ่นะเอาแล้วซั่นเนาะ ก็เลยฟังเพิ่นบ่ชัดว่ามันเพิ่นว่าเก้าสี่ศูนย์หรือเก้าสี่หนึ่งนี่ล่ะทั้งย้านลืมตัวนี้นะ ในในความนิมิตฝันปู่นะ
อ๋อ
เลยทั้งย้านลืมตัวนี้นะ
หกสี่สอง
เออแต่ว่ามันบ่มาเขียนออกแล้วเอ้ามาเขียนออกเบิ่งแล้วเอ้า มันเป็นเลขตัวเก่างวดนั่นตัวนี่ซั่นเนาะงวดที่
แม่นตัวที่มันเข้าสามตัวตรงนั้นไหมค่ะปู่งวดก่อนนี่แหม
เออที่เข้าสามตัวตรงงวดนั้นอืม
ค่ะ เอ้าเอาจังจังใดก็ปู่คือเอามามาอีกค่ะหกสี่สองนี่ขะน้อยก็เริ่มที่ปู่เอาสู่ฟังอีกแน่ค่ะจักรอบหนึง
เพิ่นอ่าผู้นิมิตฝัน
ค่ะ
ฝันว่าคุยกับปู่ศรีสุโธ
ค่ะ
คุยกัน แต่ว่าคุยกันแต่ว่าผู้จำบ่ได้ดอกจำบ่ได้จะคุยกันยังไงแต่ว่าคุยคือกันคือเว้ากับเพิ่นคือจังเว้าคือพ่อกับลูกเว้ากันนี่แหม
จ้าปู่
คุยกัน แต่ว่ามื้อนั้นปู่อั่นจังซี่
ค่ะ
ปู่จ้างโยมเพิ่นมาถางหญ้าฟังสาเนี่ย
ค่ะ
ถางไปสุดพุ่นละสุดหม้องภูมิปู่พุ่นละ
ค่ะ
บัดนี้ยามมื้อแลงเพิ่นก็เลยมาเข้าฝันเพราะว่าปู่ปู่ว่าสิเฮ็ดอ่าบันไดลงไปนะบันไดลงไปสาน้ำนะ
อืม ค่ะ อ๋อ
แล้วสิเฮ็ดองค์องค์ปู่องค์ย่าเพิ่นนำนะ
ค่ะ
เพิ่นเลยมาเครื่องกับที่จะเฮ็ดอ่าภูมิเพิ่นเด้ภูมิอยู่หม้องทางหลังแหม
อืม ค่ะ
โยมบ่ได้ไปถ่ายเบิ่งนำหมู่
บ่ทันได้ไปถ่าย
มามา โยมมาแต่ค่ำนะคันมาแต่เว็นเดี๋ยวนี้ปู่สิพาไปถ่ายเบิ่งอยู่
ค่ะ เออ
โยมโยมมันมันจะค่ำจักหน่อย
ค่ะ
เพราะว่าปู่สิเฮ็ดใหม่นะมันปลวกจ๋อหมดแล้วนะภูมิเพิ่นนะ
อืม ค่ะปู่
หม้องอยู่ทางหลังนี่ทางหลัง
ค่ะ
ทางหลังกุฏิปู่นี่
ค่ะ
นั่นล่ะยามมื้อแลงปู่ก็เลยมานิมิตฝันล่ะมันก็เลยมาคุยกันกับเพิ่นแต่บัดคุยกันจักคุยหยังกับเพิ่นบ่รู้เรื่องเดะเพราะจำบ่ได้นะรู้เรื่องอยู่แต่ว่าจำบ่ได้บัดบัดเพิ่นสิไปว่าเอาเลขบ่ว่าซั่นเอาแล้วซั่นดอก
อืมแต่ว่าความนี้จำได้ยินบ่ค่ะปู่
อืมจำได้อยู่ก็บัดที่เพิ่นสิไปเลยว่าเอาเลขว่าก็เลยว่าเอาแล้วซั่นดอกเพิ่นก็เลยบอกนี่ล่ะหกสี่สองปู่บัดย้ำลืมบัดนี้จำได้อยู่แต่ว่าบัดย่าจักมาไสเอาของย่านำบ่ว่าซั่น
อืม ค่ะ
เอ้าย่าก็มาติซั่นดอก
ค่ะ
บ่ได้คุยกันกับย่านะบัด
ได้ยินแต่เสียงแม่นบ่ค่ะปู่
เออแม่นอยู่ในเสียงบ่เห็นบ่เห็นตัวเพิ่น
บ่เห็นตัวเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่า
ค่ะ
แต่ว่าของย่าตัวใดล่ะซั่นดอกนี่ล่ะเพิ่นเว้าว่าเก้าสี่ศูนย์หรือมันเก้าสี่หนึ่งล่ะปู่จำบ่นั่นปานใดนะ
อืมแต่ตัวที่ปู่เพิ่นบอกนั่นหกสี่สองบ่ค่ะปู่
อืมๆตัวปู่บอกนี่ว่าหกสี่สองบัด
อืม
บัดตอนเพิ่นบอกนี่มีแต่จำไว้ย้านลืมตัวเลขเด้
ค่ะ
บัดตอนมาเขียนหูเมียขึ้นแล้วมาเขียนมันเอ้าหกสี่สองมันตัวหวดแต่หวดก่อนนี่ตัวหวดมันเข้าสามตัวตัวนี้ซั่น
โอ้ตอนตอนที่ตอนที่อยู่ในความฝันนี่จำยังจำบ่ได้แม่นบ่ค่ะปู่
อืมจำบ่ได้ว่ามันตัวนี้ซ้ำนะ
เออ
บัดตอนมาเขียนมันจังเอ้าเลขตัวเก่าตั้งแต่หวดนั้นตัวนี้เนาะ
อืม
แต่ก็บ่แน่มีสิทธิ์ออกได้เด้
ออกได้ค่ะปู่แม่นค่ะมันก็ออกแล้วออกอีกก็ได้คือกัน
แม่นบ่ล่ะ อืมมีสิทธิ์ออกได้ มีสิทธิ์ออกได้ทุกตัวเออออกได้ทุกตัวเออ
จ้ะปู่อืมค่ะแต่ว่าบอกเพิ่นว่าหลังจากนั้นก็บ่ทันได้ฝันใหม่อีกแม่นบ่ค่ะปู่
ยังว่าเมื่อคืนนี่ก็ฝันอยู่แต่ว่าแต่แต่บ่ทันแน่ใจว่ะ
ฝันว่าจั่งใดล่ะค่ะปู่
ฝันเกี่ยวกับเลขนี่ล่ะแต่ว่าแฮ่งแฮ่งแฮ่งบ่ชัดนะ
ค่ะ
แฮ่งแฮ่งบ่ชัดแต่ว่าคือจั่งฝันเห็นหลายสำนักอยู่แต่ว่าแฮ่งแฮ่งบ่ชัดนะ
ค่ะ
แฮ่งบ่ชัดคือมื้อปู่มาหานะ
อ๋อค่ะ
อืม แต่แต่แต่ว่าบ่ชัดก็จำได้อยู่เดะแต่ว่ามันสิบ่เป็นหลายตัวบ่จั่งซั้นเดะ
เอาเว้าเว้าสู่ฟังแหน่ค่ะปู่ว่าจั่งใดแหน่ค่ะ
มัน มันปู่จำได้ว่ามันว่าสุดท้ายนี่มันมันสิเป็นศูนย์หกหนึ่งอะนะ
ศูนย์หกหนึ่ง
อืม
เพิ่นบอกมาเป็นโตบ่ค่ะปู่
แต่แต่ว่าปู่ปู่แบบแบบที่ว่าแต่ว่าบ่รู้ว่าแม่นแม่นผู้ใดจั่งซี้นะแต่ว่าแฮ่งจำไว้ว่าเป็นตัวอยู่
อ๋อ เพิ่นเว้าเป็นโตเลย
เออเว้าเป็นตัวอยู่มันสิเขียนลงนำ
เพิ่นว่าศูนย์หกหนึ่งบ่ค่ะปู่
เออศูนย์หกหนึ่งว่าซั่น
เฮ้ยเอาโลดแล้วละเก็บทุกรายละเอียดโลดแล้วค่ะปู่
จั่งว่าปู่ว่าเอ้ามันเพิ่นสิมาเน้นแล้วบ่บ่ทันได้เน้นนะซั้นดอกบ่ทันได้ใกล้มื้อสุดท้ายนะซั้นดอก
อืม เดี๋ยวข้าน้อยเขียนเพิ่มของข้าน้อยกันศูนย์หกหนึ่งเนาะค่ะปู่เนาะ
อืมเป็นศูนย์หกหนึ่งว่าซั่น
ค่ะ ศูนย์หกหนึ่งบ่เห็นโตเพิ่นแต่ว่าได้ยินเสียง
เมื่อบ่เห็นตัวแต่เป็นคนเว้าเออปู่ก็เลยบ่บ่บ่ทันมั่นใจนะว่าเอ๊ะคันเพิ่นมาย้ำมันต้องบอกนะซั่นดอก
อืมค่ะ
แต่แต่ฝันฝันเกี่ยวเรื่องเลขแหละว่าเราเมื่อคืนนี่
จ้ะ
ฝันเกี่ยวเรื่องเลข
ค่ะ
ได้ได้ได้ลุกขึ้นมาก็เลยมาเขียนไว้อยู่น่ะเดี๋ยวก็น่าจะจะรอมื้อสุดท้ายเด้อซั่นดอก
ค่ะ อืม
ก็เขียนไว้อยู่แต่ว่าพอดีกับโยมมาก็เลยเว้าสู่ฟังนี่ล่ะ
ตัวตัวใดนะคะปู่ ศูนย์หกหนึ่งบ่ค่ะปู่
แม่นศูนย์หกหนึ่ง
อืมอ้าวแล้วชุดเก่าที่ปู่ปล่อยออกมานี่เฮาก็คงไว้
เขียนลงไว้นี่นำนะหาเที่ยปู่ลืมบ่นั่น
อ่ะเอาเขียน
หาเที่ยหาเที่ยเขาเจ้ามาก็ได้นำกันมันจะอาจจะมีตัวตัวลงท้ายตัวนึง
ค่ะ สีน้ำเงินเขียน ศูนย์หกหนึ่ง
อืม
อันนี้ก็แต่ว่าปู่ก็บ่ทันได้ชัดเจนหรอกแต่ว่า
เมื่อบ่ทันได้ชัดเจนบ่ทันเน้นคือจะเน้นมื้อสุดท้ายพุ่นล่ะคันแม่นนั่นเพิ่น
อืม จ้ะปู่ได้ได้ค่ะ
มาให้ก็ต้องเอามื้อสุดท้ายทีเดียวนะ
ค่ะ
แต่คันได้ตัวเลขมาก็ต้องเอาไว้แม่นบ่ล่ะเพราะว่ามันเพิ่น
แม่นค่ะ
มาก็มั่นใจว่ามั่นใจเฮาก็ต้องเอาไว้ก่อนเพราะว่ามันเป็นตัวจังซี่นะ
ค่ะ
ตั้งแต่ด้านทั้งอันหน้าพุ่นผู้ ปีนขึ้นมันเป็นอัน ตัวแปรเด้ตัวฝันจะต่อหวดเลย
อ่ะอันนี้บ่ค่ะปู่โอ้นี่เขาน้อยเขียนไว้อยู่นี่
อืม
ของเขาน้อยก็มีอยู่
อืม
แต่ว่ามันนี่เพิ่มปูแล้ว
นี่อันนี้อันอันนี้เป็นตัวแปรนะบ่แม่นบ่เป็นตัว คือ
โอ้ซุ่มซุ่มซุ่มหลังนี่เป็นตัวที่เพิ่นเพิ่นมาบอกเป็นโตแล้วค่ะปู่เนาะ
แม่นแม่นซุมหลังนี่มาเออ หลังมานี่เป็นตัวเลย
อืมค่ะ แต่ว่าทั้งหน้าต้องวนี่เป็นปริศนาอยู่
อืมแต่ว่าบ่ที่ที่ว่าใช่ล่ะนุ่มเขียนในไสอยู่พี่สิ
ค่ะอยู่ทั้งคุณ
โอ้นี่แต่ว่าศูนย์หกหนึ่งนี่จะบ่บ่รู้ว่าผู้ใดมาบอกเด้แต่แต่ว่าเห็นเสียงเว้าเป็นตัวเลขอยู่แต่บ่รู้ตัว
ค่ะ ค่ะ อืม บ่รู้ว่าบ่เห็นบ่เห็นตัวว่าเป็นผู้ใดมาบอกแต่ว่าจำได้ว่าเป็นศูนย์หกหนึ่ง
ยัง ยังเออ อืมแต่ว่าบ่ว่าผู้ใดมา บ่ว่ามันบ่บ่รู้ว่ามันผู้ใดนะแล้วจำจำก็บ่ได้ปานใดความฝันนะแต่ว่าตัวเลขนี่จำได้อยู่
ค่ะ ค่ะปู่ อืมค่ะ
ได้เขียนไว้พร้อมนะอย่าลืม
ค่ะ
เอ้าคือจังงวดนั่นเด้งวดที่แล้วผ่านมาปู่ยังอั่น ฝันเห็นรถหกล้อเจ้าของเด้ทะเบียนรถเด้
แม่น นั่นแล้ว
นี่ล่ะนี่ล่ะปู่บ่เขียนไว้ดี
อันแล้วปู่ต้องเขียนไว้เด้อบาดนี้เด้อมันสิลืม
มันจะมันจะลืมแม่นแม่น
ค่ะ
จนได้ว่าเนาะอั่น อ้าคือฝันเห็นรถจังซี่วะเอ๊ะทะเบียนรถกันเลขมาต่ำปานนี้มัน คนสิถือว่า สองศูนย์หนึ่งนี่ซั่นดอกทะเบียนรถปู่นะรถหกล้อนะ
ค่ะ รถหกล้อ
มันสองศูนย์หนึ่งอะนะ
ค่ะ
ว้ายบัดออกมาจังแม่นอีหลีบัดนี้
เสร็จแล้วบัดออกมาจะก็จังค่อยขึ้นพ้อเนาะ
โอ้ โอ้ในในนิมิตฝันขนาดลูกหูเมียเลยเด้ว่าเอ๊ะมันคือสิเลขมาต่ำแท้สองศูนย์หนึ่งนี่ซั่นดอก
ค่ะ
ทะเบียนรถปู่นะมันเคยออกเลยแต่งวดนั้นออกตรงๆเลยออกศูนย์สองศูนย์หนึ่งเลยได้งวดนั้นแต่หลายปีแล้วแหละจะเป็นโยมอยู่พุ่นน่ะ
อืม อื ม ค่ะ
แต่ว่ามือมือนั่นปู่เลยว่าเอ๊ะ เลขคือสิออกต่ำแท้เลขออกหนีคนตัวนี่ซั่นดอกมันย่านคนถือตัวเป็นแบบนี้ซั่นดอก
ค่ะปู่
ปู่ก็บ่เขียนไว้เด้บัดนี้เว้าซ้ำนั้นแล้วก็เลย
นั่นแล้ว นั่นแล้วมันก็สิลืม
ขนาดหูเมียแล้วเด้นั่นน่ะ
มันสิลืมจั่งซั้นแล้ว
เออนั่นล่ะบัดนี้ มา ฝันไหมเป็นนั่นนั่นไหมโอ้ลืมตัวนี้ว่ะ
ก็เลยลืมความเก่าไปเลย
เดี๋ยวจำบ่นำว่าแม่นเพิ่นสิมาเน้นในมื้อสุดท้ายเพิ่นก็ไปฟังธรรมเด้เหมือนทุ่มวันพระพอดีเด้
จ้า
อืม
เอามื้อนี้ก็บ่แน่แล้วศูนย์หกหนึ่ง
อืมเพิ่นก็เลยมาให้บ่ได้ปู่ก็เลยลืมไปเลยบัดนี้
ค่ะปู่
ก็เลยพลาดทั้งบนทั้งล่างทั้งเลขนั่นสามตัวเลยบัดทั้งนั่นเลย ก็เลยบ่เข้าเลยมาฮอดเมื่อกี้บ่เข้า
ค่ะ ค่ะ
เลขได้แต่ว่าบ่ได้ออกสื่อ บ่ได้ปล่อยเออ
ค่ะ พอลืมเนาะ
อืมลืม
<laughs> ลืม มื้อเดียวเขียนเขียนไว้หั่นล่ะปู่
อืมนั่นล่ะเขียนไว้
มันก็มาได้ทุกตัวเนาะค่ะเนาะหาเที่ยเพิ่นมา
แต่อาจจะเป็นหลายตัวอยู่ก็บ่บ่นั่นดอกเพราะว่าเขียนไว้เฮาพิจารณาเบิ่งเนาะ เอฟ ซี ก็ได้เนาะ
ค่ะมือใกล้ๆมือปู่แล้วก็สิย้ำให้อีกเทื่อนึงพุ่นล่ะค่ะ
อ่าพิจารณาเบิ่งเออ ฮอดฮอดมื้อก็อาจสินั่นแม่เพิ่นมาเน้นให้ตัวใดคือจังหกสี่สองนี่เนาะ
ค่ะ
อือฮอดมื้อสุดท้ายก็ได้
จ้าปู่ มื้อนี้ก็ได้ความฝันเพิ่มเติมของปู่เด้อพี่น้องเด้อนะ
อืมมีมีเพิ่มเติมตัวหนึ่งคู่หนึ่ง
ค่ะเอาพิจารณากันเบิ่งนะคะพี่น้องคะ วันนี้เฮาก็สิลาปู่ก่อนเนาะปู่เนาะมีส่ำนี้เนาะค่ะ
แต่แต่แต่ว่าคันที่เปรียบใส่ตัวเก่านี่เลขตัวผู้อ่าเอาเลขตัวเก่างวดเมื่อกี้นี่มันเป็นสามหกหนึ่งนี่เนาะแม่นบ่
แม่นค่ะสามหกหนึ่ง
เออ
สามหกหนึ่งแล้วก็เพื่อไว้สามหกเจ็ดนะ
เออเออตัวตัวตัวที่เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งไหมเลขท้ายต่อตัวนี้ไหม
ก็บ่แน่แล้ว แม่นแม่น หกสี่สองสามแม่นสาม
หกสี่สองสาม สามหกหนึ่งเนาะ
ค่ะแม่นแม่นค่ะ
นี่เห็นบ่หกหนึ่งมานี่เนาะ
อืม
แน่นี่ยังมีอยู่นี่เห็นบ่
ค่ะ
เอ๊ะปู่ยังว่าอยู่เอ๊ะ มันสิมาเลขตัวเก่าอยู่บ่เนาะกันมาสามหกหนึ่งตัวเก่านี่ก็สินั่นอยู่เด้นี่ก็ดี
ค่ะ
แต่ว่าว่าเป็นศูนย์เมื่อคืนนี่ว่าเป็นศูนย์ล่ะ
โอ
ศูนย์เออศูนย์หกหนึ่งบ่เป็นสามอ่ะ
้ ค่ะ
แต่ว่าปู่บ่รู้ว่าผู้ใดมาบอกอ่ะ
จ้าปู่
อืม
อืม
แต่ตัวนี้จำได้อยู่เลยเว้าลุกขึ้นก็เลยเอาเขียนไว้นั่นล่ะอย่าลืม
เออค่ะปู่
อืม
อืม
แต่ฟังเบิ่งฮอดมือสุดท้ายฮะเที่ยนั่นก็ ฮะเที่ยโค้งสุดท้ายมันมาย้ำมันคือเอาว่าตัวนี้ล่ะออกจังซี่มันจะบ่หลายตัวแม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่ดอกค่ะปู่อันนี้ก็ไปพิจารณาเบิ่งซะก่อนเนาะปู่เนาะ
อืม อืมให้เป็นแนวทางไปก่อน
จ้าจ้าปู่ค่ะ มีส่ำนี้แม่นบ่คะปู่มื้อนี้
อืมเบอร์โทรปู่ก็ ปู่บ่ทันได้อั่นเอาใส่ดอกว่าปู่ยังยากมันจิตจะบ่นิ่งกะว่าคันเลขปู่เข้าปู่จังสิ
นะ
อ่าจังสิโทรบอกโยมเอาเบอร์โทรอันมีผู้อยากทำบุญนำจังซี่นะ
ค่ะค่ะ ได้ได้ค่ะปู่ค่ะ
อืม คือคือเดี๋ยวนี้ปู่จะบ่รับสายนี่คือปู่ถอดซิมออกแล้ว
อืม
เพราะว่าจะบ่รับสายคือ คือมันทั้งจิตเฮาก็บ่นิ่งนำนะ
อืมค่ะ
บางเที่ยดึกๆดื่นๆก็โทรมาหาปู่จังซี่แหม
เออ
นั่นล่ะปู่ก็เลย ถอดซิมออกก็เลยนั่น
ก็ให้เพิ่นเบิ่งทาง YouTube นี่ล่ะเนาะมีทุกตัว
เออก็เบิ่งทาง YouTube เอา
ปู่เราก็สิลงให้เบิ่งหมดนั่นล่ะค่ะ
ตัวเลขตัวใดเออแม่นมีตัวใดปู่ก็บอกหมดนะ
จ้า
อืม
มื้อนี้ก็ยังได้เพิ่มมาอยู่คู่หนึง
เบิ่งทาง YouTube เอาเอฟซี ก็เลยผู้ติดตามก็เลยเออ
จ้า ค่ะปู่ค่ะ
คือปู่บ่ได้ให้ผู้หนึ่งผู้เดียวนะให้หมดให้ฮู้ทั่วประเทศพุ่นนะ
ค่ะ ค่ะ จ้าปู่
อืมให้หมด
ค่ะ
ผู้ใดเข้ามาเบิ่งทาง YouTube ก็เห็นหมดนะ
จ้า
บ่แม่นบ่เท่ามาหาปู่ก็เห็นเบิ่งทาง YouTube ติดตามทาง YouTube เอาของปู่วัดป่าอุดรคือตัวเลขจะให้ทาง
ค่ะ
YouTube หมดนะ
จ้า
อืม ทางเงินเขาเบิ่งทาง YouTube
จะโทรมาปู่ก็บ่ได้มีเวลาพักผ่อนบ่ได้มีเวลาทำสมาธิเนาะพี่น้องเนาะ
อืม แม่นแม่น เออจังซี่ล่ะยามมื้อเว็นจังซี่ก็ได้เฮ็ดเวียกบัดนี้
อืม
ยามมื้อคืนก็ต้องได้สวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิอีกบัดนี้
แม่นอยู่ดอกค่ะปู่
นั่นล่ะยามเว็นจังซี่ล่ะเห็นบ่คิ้วบ่กันสีนี่
ขิว
พากันทาเบิดเตือน
ยัง
ทุกคนนี่เลยครูบาเพิ่นมาทาซอยนำอีกเออ
ยังขิวอยู่ เออค่ะปู่ก็เป็นรูปเป็นร่าง
สองมื้อแล้วยังบ่ทันแล้วอยู่นี่เออ
เป็นรูปเป็นร่างสิแล้วแล้วเนาะปู่เนาะเหลือแต่ปูกระเบื้อง
อืม อืมเดี๋ยวปู่กระเบียงสร้างเขาเจ้าว่าทันว่าง
เออค่ะ
ทางเขาเจ้ายังติดงานในบ้านอยู่
จ้ะจ้ะอ่ะนี่ก็สิได้ขอตัวลาปู่กันเด้บัดนี้นะ
จังอืมยังว่าโอ้ยว่าหันทั้งกองกระเบียงทั้งนิมิตฝันก็บ่ได้ออกซื่อยังว่า
จ้ะ
เข้าคักเข้าแน่แต่ว่ายังเลขบ่ได้ออก
ค่ะ ค่ะปู่
เอาเอางวดนี้ล่ะเนาะ
จ้าปู่คะวันนี้ละเนาะเอาเอาค่ะ
อืม เอางวดนี้ล่ะงวด วันที่หนึ่งเนาะ
หนึ่งมิถุนาค่ะปู่
เออหนึ่งมิถุนายนนี่ล่ะ
จ้าปู่ค่ะเอาก็สั่งก็ก็หน่อยขอกราบลาเด้อปู่เด้อกราบนมัสการค่ะ
อืมเอาเอา เอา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 เจริญพร กดไลค์กดแชร์นำซุ่ม เอฟ ซี ก็เลยอืม
จ้าปู่ค่ะ
หาคลิป
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดกำลังใจให้นำ
ค่ะปู่ค่ะนมัสการค่ะ
อืมอืม
แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตัวเลขของปู่วัดป่าอุดรนะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ